สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่กับช่อง YouTube หม่องนี่อีสานนะครับมื้อนี้บ่ได้ออกบ้านครับมื้อนี้อยู่บ้านเจ้าของครับมาหาแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยมาพ้อ ปลาสวนเพิ่นงามงามครับ ปลาพริกปลามะเขือครับอยู่ข้างทางเลยพี่น้องเนี่ยอยู่ในเขตของบ้านเจ้าของครับบ้านเพชรคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้อยู่ข้างทางเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นกันนี่ครับ ไปหาเจ้าของแล้วก่อนพี่น้อง เจ้าของแล้วนั่งคอมออยู่ โอ้ยรถกับลายพี่น้องสิได้ยินบ่น้อนี่เนาะเอาก่อนอื่นหาเจ้าของแล้วก่อนไงสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ไงเนี่ยน้ำซื้อเพิ่นรู้จักไหมครับ
โอ้แม่ปอนคำท้องเขียวจ้า
เป็นเจ้าของเงินแพงขายผักนี่บ่ไง
เออ เออจ้าเป็นเจ้า
ปลูกเองขายเอง
จ้า
อัน
ปลูกบักเขียปลูกบักพริก
ปลูกเขียปลูกพริกปลูกหมากแตงพร้อมติ
จ้า จ้าบักอื้อไปยังซี่ล่ะจ้า
ปลูกเองเน้นขายเองเนาะ
จ้า
อันนี้กับบ้านเพชรคือบ้านกุดตูมเนี่ยเจ้าอ่ะ
บ้านเพชรจ้าบ้านเพชรหมู่หนึ่งจ้า
บ้านเพชร เจ้ากับหมู่นึงกันติ
จ้า
ไม่หมู่นึงน้ำกันอยู่คุ้มใด
จ้า ยกกุ้ม
เดี๋ยวค่อยถามกันเนาะ
จ้า
บ้านเพชรหมู่หนึ่งพนะแต่ว่าที่ทำการอยู่หมู่8บ่ไง
จ้า จ้า
หมู่8คือหมู่เก่าเพิ่นเอิ้นน่ะ
มันก็อันเครื่องทางกันนั่นล่ะ8 กับ 9
แต่ก่อนผมเที่ยวมาแถวนี้คือว่ามีสวนไงเป็นจังไดคือได้มาปลูกอยู่ข้างทางแท้
เออ ลานถมที่ก็เลยมาปลูกไว้เห็นที่มันว่าง
โอ้ปลูกไว้แล้วก็
จ้า
ปลูกเองขายเองเลยเนาะ
จ้า
เนี่ยพี่น้องมึงดูถุงละ10 บาทมะเขือถุงเฮาอย่างนี่แม่ มาปลูกงามแต่ไงเคยปลูกจากเที่ยวว่ามะเขือเนี่ย
บ่จ้าหัวก็ปลูกนี่ละ
ปาจังสิต้องไป
ก็เห็นที่มันว่างก็เลยปลูก
ก็เลยปลูกก็เลยงามเลยติมันเป็นดินไหมติเฮ้ยไง
จ้า จ้า จ้า
มาปลูกงามปานนี้พี่น้องอยากเห็นต้นเราบอกครับว่าเราอยู่เสป้านี่พาไปเบิ่งต้นมะเขือเจ้าด้วย
จ้าป้าไปเบิ่งปักเขีย
ปลูกจังไดมางามแท้เนี่ย
อืม
มึงครับพี่น้องไปนำเราไปโอ
อืม ซุ้มนี่เก็บได้แล้วนะ
้เก็บเต็มแล้วด้วยนี่แม่
จ้าส่งแม่ค้าตลาดสด
ค่าออเดอร์จากโลใหญ่มื้อเนี่ย
10 กว่าโลประมาณ10 45 โลนี่แหละ
ขายโลละจากบาทครับ
ส่งก็10 บาทจ้า
ราคาส่งโลละ10 บาท
จ้า
ปีกกับ10 บาทคือกันแม่นบ่
จ้า
ในเนื้อที่ทำการจากไรไหนไง
ประมาณไรกว่านี่แหละ
ไรกว่าแต่ว่าแบ่งเป็นปลูกหมักพริก
จ้า
หมักพริกมันคือมีแต่หน่วยใบมันไปใส่เบิดไหนไง
ใบมันเสียแล้ว
ไป
ช่วงมันงามกับบ่มาเบิง
ป๊าดเบิ่งหน่วยแม่พี่น้องหมักพริกพันธุ์อย่างเจ้าใหญ่มันหน่วยงามแท้
ส่งกินดาจ้าเพียพันกินดา
พริก พันธุ์จินดา
จ้า
และที่นี้เนี่ยเสียพามาเบิ่งมะเขือพี่น้อง
อืม เออ
แล้วเกษตรกรปลูกมะเขือไม่ยังมาปลูกงามแท้เนี่ยไง
เออ เขียเนี่ย
พันธุ์อย่างไงซื้อพันธุ์มันน่ะ
พันนั่น พันขาวอีหยังวะ บอกว่าพันขาวล่ะบ่แม่นค้างกบมันเป็นพันตลาดของเขา
ตี พันธุ์ขาวเปาะเนาะ
เออ จ้า เอาเบี้ยมาแล้วก็มาปลูก
ปลูกจากต้นเนี่ยไงเนี่ย
อันนี้700 ต้นจ้า
700ต้นเป็นร่องเนาะ
จ้าบักพริก 1,200
พริก 1,200
จ้า
แล้วปลูกมะเขือหน่อยก็เตะ
จ้าปลูกบักเขียหน่อยกว่า
จะได้จากร่องเนี่ย7-8 ร่องนุ่น
จ้า
ขายไม่นี่เราก็เก็บไปขายไปอยู่หน้าสวน
เออ
ปลอดสารพิษบ่ใหญ่ของเจ้านี่
เก็บไป จ้าใส่แต่ฮอร์โมนจ้า
ใส่แต่ฮอร์โมน
จ้า
เฮ็ดเองบ่หรือฮอร์โมนซื้อ
ของตลาดแน่บุญมาแน่ของ
โอ
ต้ลาดนี่แหละจ้า
พี่น้อง
อืม
ใบแล้วก็งามผมหาหน่วยก่อน
อืม
<laughs> ใช่ละหน่วยแล้วเก็บไปแล้วไว้เนาะ
อืมเจ็บบ้างหันเด้มันเจ็บไปแล้วเด้บ้างหัน
ยัง โอ้ยังจะรอรุ่นมืออื่นอีกติไง
อืม อืม
มาเขียนี่มันได้เก็บซุมือแม่นบ่
เจ็บซุมือถ้าสั้นมันก็แก่
ปลูกจังได๋ไงมือใหม่มาปลูกงามแท้เนี่ย
<laughs> มือสมัครเรียนเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าแต่ว่าเขาคิดว่ามันพอดีกับต้นเหรอจ้าเพราะว่าร่องมันห่างเขาก็ยับเข้า
ปลูกระยะห่างเท่าไหร่ครับ พอดีกับต้น โอ้ล่วงห่างแต่ว่าก็เลยเอาความทีนี่ที
เขาก็ จ้า
ประมาณ30 ถึง 50เนาะไงเนาะ
จ้า
บ่ได้วัดดอกไงแล้วกาเองเรามือใหม่ครับ
จ้า จ้า มือใหม่พื้นบ้านเขา
มีที่ว่างเราคิดจังไหนค่อยอยากปลูกมะเขือกับพริกก้อนเลยสันไง
โอ้ก็คิดว่าโอ้ปลูกไว้แต่ กินไว้แต่ต้นพี่ต้นน้องไปสันดัว
ปลูกไว้แต่กินนี่
พ่อพี่น้องก็ฝากพี่น้องพ่อผู้ซื้อผู้ขายก็พ่อได้ค่าปุ๋ยค่ายาล่ะจ้า
ปลูก เป็นไรเลยนะปลูกฝากปลูกพี่ปลูกน้อง
จ้า <laughs> พ่อพี่น้องก็ฝากพี่น้องด้วย
บ่แม่นปลูกวางไว้ก็เพิ่นเลยครับผมเบิ่งบักพริกแล้วก็
จ้า
ยังขายคือกันเด้อพี่น้องครับแต่ว่าเราว่าใบมันหล่นไปแล้ว
เนี่ย มันสุบจังหวะมันนั่น
ปลูกกันเท่าไหร่ก็700ต้นดีไง
จ้า700ต้นจ้า
700ต้นตอนนี้เก็บได้หลายมื้อแล้วตีครับจะเริ่มเก็บมื้อนี้
โอ้เก็บได้เป็น10 กว่าเดือนแล้วจ้า
เก็บทุกมื้อน่ะ
มื้อละถ้ามื้อได้หลายก็30 โลถ้าน้อยๆก็ประมาณ20
มื้อละ 30โล
โล15 โลไปสิเหรอจ้า
ประมาณนี้แหละเนาะอยู่เพราะว่ามันเริ่มเปลี่ยนใหม่มันโคบแล้วมันบ่ใหญ่นี่เขาเอิ้น
จ้า จ้า มันออกหมากหมดแล้ว
ขวเบิ่งหน่วยเราดูครับสำนีแล้วก็เก็บทุกวัน
อืม จ้า เก็บซุมือ
น้ำยังโหดครับปลูกเอาน้ำยังโหดเนี่ย
น้ำประปาจ้าแล้วก็น้ำสระซองมองใส่กัน
เจ้โอ้มันเลยงามเนาะดินกับดินไม่
จ้า จ้า จ้า
ดินเราสิสร้างบ้านแหมพี่น้องเรามาปลูกผักก่อนบ่ปล่อยที่ว่างนี่เห็นบ่พี่น้อง
บ่ปล่อยให้ที่ว่าง
บ้านเพชรบูรณ์นึงผมก็ปลูกผักงามเด้ใหญ่เนาะปลูกมะเขือปลูกมะพริกอย่างงามแม่พี่น้องครับพุ่นน่ะเก็บไปขายไปอยู่หน้าข้างทางนี่แหละครับแผงเราผู้ใดเที่ยวไกลไปไกลมาเราให้หลายหลาย10
จ้า อืม
บาทผมเบิ่งกับพี่น้องโลนึงโลละ10 บาทพะนะครับ ไปซื้ออยู่ตลาดแท้ๆเพิ่นได้เครื่องเดียวของเราสันเด้พี่น้อง10 บาทก็ได้
คันฮอดตลาดแล้วเพิ่นก็เปลี่ยนราคาดัวเฮาก็ส่ง 10แล้วจ้า
ครับเพิ่นเปลี่ยนราคาใหม่ ของเรานี่ เราว่าปลอดสารแน่นอนเราใส่แต่ฮอร์โมน
จ้า
เดี๋ยวปุ๋ยยากับปุ๋ยก็ใส่อยู่ดอกมันบ่ไง
จ้าใส่อยู่จ้า
ว่าเบิ่งใบแล้วอ้วนรั่วอยู่แม่พี่น้องครับมือใหม่ปลูกมะเขือ
อืม
เก็บไปเรื่อยครับเก็บไปขายไป แม่ค้าผู้ใดมาสั่งหลายๆก็เก็บให้เพิ่นมันบ่ไง
จ้า
มันยังไงทันอยู่ติเนี่ยไงมันเก็บดูแท้
มันต้องเก็บมือต่อมือถ้าเฮาเว้นมือสิมันสิหน่วยใหญ่
มันใหญ่หลายมันบ่ดีติ
จ้ามันก็บ่งามเพราะว่าเพิ่นก็ต้องการ
โอ้
ความหวานของมันถ้าแกงสิมันก็บ่นั่น
เม็ด ติ โอ้เอาซ้ำเนี่ยเปาะๆเนี่ยเนาะ
จ้า
พี่น้องอันที่จริงเราไว้อีก2 มื้อก็ได้เด้เนี่ยแม่นบ่ไง
<laughs> แม่นอยู่
นวลมันสิได้หลายเนาะ
จ้ามันสิได้หลายถ้าผู้มักได้เพิ่นสิบ่เก็บเลยเพราะว่าเพิ่นว่าพันหน่วยใหญ่
ผู้ใดหดน้ำให้เจ้าใหญ่เนี่ยคือบ่มีสายน้ำหยดคือเพิ่น
บ่มีเพราะว่าเฮาลื้อออกเด้
เจ้าหดน้ำแบบใด ลื้อออกแล้วติ
มี จ้า
เอาซุมื้อบ่หดติ
ช่วงนี้ใช้น้ำฝนอยู่จ้า
ใส่แต่น้ำฝน
จ้าแล้วก็ท่านนั่นใช้น้ำประปาก็แล่นสายแล้วก็ถ้าแล้วเฮาก็เก็บเมี่ยนสายกลับบ้าน
โอ้เอาสายยางเอาติ
จ้าใช้สายยาง
พี่น้องทำงานผู้เดียวนี่ติไงเนี่ย
พ่อบ้านจ้าเฮ็ดอ่ะ
โอ้พ่อบ้านมาบ่มาเก็บซอยหรือมันไปทางใด
ไปให้อ้อย
ไปให้อ้อยโอเฮ็ดหลายอย่างอันนี้เราได้เงินสมมือเด้อพี่น้อง
ไปขีดยาฆ่าหญ้าเอาย้ายมาไว้นี่แล้วพ่อบ้านก็ไปนา
โอ้ ครับ
แล้วช่วงเที่ยงหรือบ่ายโมงก็มารับเข้าบ้าน
เราเก็บมือละ20 30 โลโลละ10 บาทก็200 300สบายมันบ่ไง
<laughs> จ้าก็พอละ
นั่งขายอยู่นี่พร้อมออเดอร์ใหญ่มาก็ขายเนาะ
นั่งขายอยู่หน้าแผงน้ำ
เห็นบ่ครับผู้เพิ่นฉลาดเพิ่นหารายได้เป็นนะพี่น้อง
<laughs>
ถ้าลางคนก็ถมแล้วถมว่าได้น้อยใหญ่ทีคันว่าถ้าสร้างบ้านก็ล้อแต่สร้างบ้านครับ
จ้า
อันนี้เราล้อลูกติไงสร้างบ้านให้ลูกติ
หลานจ้าเขาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่เฮ็ด
หลาน โอ้เพิ่นบ่ทันมาแต่ว่าเพิ่นถมดินไว้
จ้าบ่ทันมา จ้า
แล้วก็หัวหมอเด้แล้วว่าปลูกผักขายบ่แม่นได้หลายหรอกหรือทั้งพริกทั้งมะเขือนี่แม่นบ่ไง
<laughs> จ้าได้อยู่
บักพริกจังราคาดีบ่แม่นติครับพริกอ่ะ
จ้าตอนนี้ก็ได้50-60 บาทอยู่จ้า
พุ่นน่ะพริกปีนี้บ่แม่นราคา10 บาทเด้อพี่น้อง50 60บักพริกเราก็ได้ขายอยู่ตลอดคือเก่าครับมันมีหน่วยอยู่แต่ใบมันบ่งามซื่อๆแม่นน้อยใหญ่เนาะ
จ้า อืม อืม จ้า
มันถือฝนเลี้ยงพอติใหญ่
จ้า
เบิ่งดูครับมะเขือแล้วก็เก็บไปเรื่อยเปิดไปเรื่อย
อืม
เอาพันนี่บ่มีน้ำติใหญ่
บ่จ้า
ถ้าลางเที่ยผมไปรูปรู้จับของเพิ่นผมเสดิร์ดดงหุ่นดี
แม่นอยู่
โอ้มันพัด
อันรุ่นนี้มันบ่มีน้ำดอกเพราะมันเป็นเขียพันธุ์อัน
ครับ ครับ แล้วปลูกนี่เราก็ปลูกแบบยกร่องจากน้อยมันบ่ใหญ่นี่
เกษตรเขา จ้า
เบิ่งดูครับเบิ่งเรายกร่องขึ้น กันมันตกกะโหลกติใหญ่
จ้า การหน้าฝน
ปาด ขนาดผู้บ่เคยปลูกนี่ยังมาคือวางแผนดีแท้บ่แม่นรักเคยปลูกอยู่ติ
<laughs>
เบิ่งดูพี่น้อง
แต่เก้าก็ปลูกน้ำไห้น้ำนาเฮาอันนี้ก็ว่าที่ว่างปลูกก็น่าว่าซั่นก็เลยหาต้นมาปลูก
ที่ ที่ปกติเจ้าก็ปลูกน้ำไผ่น้ำนาอยู่ดอกว่าติ
จ้าปลูกดูปลูกกินธรรมดา
ที่บ่ได้ปลูกขายแต่ว่าปีนี้ได้เปลี่ยนแม่ค้าปลูกผักขายแล้ว
จ้า จ้า
ปลูกละแต่ละร่องของเราหน่วยเต้หน่วยใหญ่เนาะ ปกติที่เก็บยามมื้อเช้าที่ติใหญ่
จ้า
ว่าครับบ่มีแต่หน่วย
จ้า
ใบก็งามป้าทั้งพุ่นจะงามหลาย ก็สิได้เก็บเป็นปีพุ่นนี้ไงมันเขียเป็นบ่
<laughs> เก็บไปเรื่อยๆจนมันหมดหน่วยพุ่นแล้ว
เอาละขายน้ำบ้านเขาขายจังซี่ละเนาะข้างทางโลละ10
จ้า
บาทก็พออยู่ได้อยู่ด้วยไงแม่นบ่
จ้า
นั่งเฝ้าไปขายไปเรื่อยแม่พี่น้องเบิ่งเราก็เจ็บไปเรื่อย
จ้า
ผู้ใดไกลไปไกลมาระวังบ้านเพชรขึ้นมาบ้านกุตูมบ่อยไงเพิ่นเดินเนี่ย
จ้า
มาแวะซื้อน้ำเล้ารถครับสดๆด้วยบักใจพี่น้องเอ้ย
จ้า
ที่ในเนี่ยปลอดสารอีกต่างหากครับแล้วให้บักไหล มันนั่งเล่นน้ำเล้าก็ได้หมักพริกหมักเขียแล้วขายซุมื้อแล้วครับคุณนะ เอาทั้งนั้นคือน้ำแพ้ภาพแต่ไงของเจ้าวรมุน
แม่นอยู่นะทงนี้ของหลานล่ะ
ที่พา
น้ำมากเด้น่ะ
น้ำมากแล้ว
จ้า <laughs> น้ำมากเดือนห้าเด้น่ะ <laughs>
น้ำมากเดือนเมษาพี่น้องเอ้ย ปีนี้เพิ่นก็สิได้ดำนาเบิดแล้วเนาะไงบ่มีนาว่านดอกปีเนี่ย
จ้า จ้า
มาเขียแล้วแม่พี่น้องเบิ่งเราปลูกดูครับว่าไอ้เบิ่งข้างล่างต้นเรา ตีไป50เซนครับแต่ว่าระหว่างร่องนี่ก็ประมาณเมตรกว่าๆเมตร20หรือเมตร50นะไงเนาะ
จ้าประมาณนี้ล่ะ
แล้วก็ปลูก เจ้าปลูกกันเจ้ากล้าเบี้ยเองตีไงหรือเพิ่นไปซื้อต้น
บ่จ้าซื้อบ้านมาจากซื้อ มาจากบ้านโอโลร้านแม่โจ้เขามันเป็นพันธุ์
โอ้ซื้อเป็นต้นมาติ
จ้าเป็นต้นมา
ต้นพันธุ์เพิ่นขายจากบาทครับ
แผงละ100จ้ามี105ต้นต่อแผง
โอ้เพิ่นแถมให้หา
จ้า
แสดงว่าแผงละ100 บาทถึงต้นละบาทติ
จ้าคือต้นละบาท
มันยาวปานใดไงต้นละบาทอ่ะ
ประมาณพอปลูกดีๆนี่แหละค่านี่แหละ
ติโอ้ก็มันเน็บลงเลยติบัดเนี่ย
จ้าเน็บลงเลย
เอ้าก็เข้าท่าด้วยสันเนาะ
มันบ่เหี่ยวบ่หยังเด้มันสิได้เบ้ามันพร้อมเด้
โอ้ได้เบ้าพร้อม
จ้า
เขาก็หมักเสียมมาจิ้มจิ้มเลย
จ้าโอ้ยสมัยก่อนเขาปลูกมันเหี่ยวแม่นบ่
ครับ
สมัยนี้เขาเฮ็ดเป็นเบ้าติดเลยมันก็บ่เหี่ยว
โอ้มันบ่ได้เอาเบ้าล้นเด้
จ้า
แต่ก่อนเขาหลกเอาแต่ห้างเนาะมันเลยเหี่ยวก่อนค่อยติดเนาะ
จ้า จ้า
ปาดดอกกระดก ปุ๋ยเด้ไงใส่ตอนใดเนี่ยปุ๋ยเนี่ย
อาทิตย์ละเที่ยจะไปจังซี่ล่ะจ้า
ว่า ใส่อาทิตย์ละเที่ย
จ้า
เป็นหน่วยเรื่องที่บ่ใส่บ่ได้บ่
เขาก็อยากให้หน่วยมันอันตามเป้าเขา
โอ้ยังได้ตามเป้า
ถ้าเขาบ่ใส่จังซี่มันก็บ่มีอัน
ยันบ่หวานติ
ย่านมันบ่ได้กินปุ๋ยมันก็สิบ่หน่วยใหญ่
มันบ่หน่วยใหญ่
จ้า
ลองดูครับมะเขือแล้วเปาะๆยำโป๊ะๆเด้ครับปุ่นน่ะ
จ้า
เก็บไปเรื่อย <laughs> ใบก็หลายหน่วยก็หลายพี่น้องทางเพียงหาบ่เห็นก็สิหน่วยใหญ่พุ่นละหน่วยใหญ่นี่เนาะ
จ้า
บอกครับพี่น้องเบิ่งไปเอาเบิ่งบรรยากาศให้เราไปครับ
อืม
เก็บไปเรื่อย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ยาวแล้วล่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้มะเขือก็ไกลมานี่เด้อครับ มาตลาดแล้วมันบ่ได้ของสดของหน้าสวนก็ลองไก่มาเบิ่งครับทางไปบ้านกุดตูมบ้านจนวนนี่น้อยใหญ่เนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับ
จ้า
ให้พ่อแม่พี่น้องก็ซอยกดไลค์กดแชร์ซอยในเด้อครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ